พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม สัปดาห์ที่หนึ่ง เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สิบหกถึงสิบเก้า โมเสสกล่าวปราศัยกับประชาชนว่า ในวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านทรงบัญชาให้ท่านปฏิบัติตามข้อกำหนดและกฎเกณฑ์เหล่านี้อย่างเคร่งครัด สุดจิตใจและสุดวิญญาณ ในวันนี้ท่านได้ยินองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของท่าน ถ้าท่านดำเนินตามหนทางของพระองค์ ปฏิบัติตามข้อกำหนด บทบัญญัติและกฎเกณฑ์ของพระองค์ ทั้งเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ในวันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาให้ท่านประกาศว่า ท่านจะเป็นประชากรของพระองค์ เป็นกรรมสิทธิพิเศษของพระองค์ดังที่ตรัสไว้ และท่านจะปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ทุกประการ พระองค์จะทรงบันดาลให้ท่านมีศักดิ์ศรี มีชื่อเสียง และมีเกียรติยศเหนือชนชาติอื่นๆทั้งปวงที่ทรงสร้างขึ้นมา และท่านจะเป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านดังที่ทรงสัญญาไว้ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ห้า ข้อ สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวว่า จงรักเพื่อนบ้านจงเกลียดศัตรู แต่เรากล่าวแก่ท่านว่า จงรักศัตรู จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน เพื่อท่านจะได้เป็นบุตรของพระบิดาเจ้าสวรรค์ พระองค์โปรดให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นเหนือคนดีและคนชั่ว โปรดให้ฝนตกเหนือคนชอบธรรมและคนอธรรม ถ้าท่านรักแต่คนที่รักท่าน ท่านจะได้บำเหน็จรางวัลอะไรเล่า บรรดาคนเก็บภาษีมิได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ ถ้าท่านทักทายแต่พี่น้องของท่านเท่านั้น ท่านทำอะไรพิเศษเล่า คนต่างศาสนามิได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ ฉะนั้น ท่านจงเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์ ดังที่พระบิดาเจ้าสวรรค์ของท่านทรงความดีอย่างสมบูรณ์เถิด
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ประมวลกฎหมายเฉลยธรรมบัญญัติที่เราเพิ่งได้ฟังเมื่อสักครู่ เป็นเอกสารของพันธสัญญาในรูปแบบของสัญญา ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเป็นพระเจ้าของอิสราเอล และอิสราเอลจะเป็นประชากรของพระองค์ โดยมีเงื่อนไขว่าประชากรจะต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติต่างๆเหล่านี้ เขาจะรับคำอวยพรหรือสาปแช่ง ก็แล้วแต่ว่าเขาจะปฏิบัติตามเงื่อนไขของสัญญาหรือไม่ การทำพันธสัญญาในรูปแบบของสัญญา เป็นการกระทำระหว่างบุคคลสองบุคคลต่อหน้าพยาน เช่นโยนาธาน ทรงทำสัญญาเป็นเพื่อนตายกับดาวิด เพราะทรงรักดาวิดเหมือนทรงรักพระองค์เอง หนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปดข้อสาม ดาวิดขอให้โยนาธานทำพระสัญญากับตนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ว่า จะไม่มอบตนให้กษัตริย์ซาอูลพระราชบิดา เป็นพันธสัญญาระหว่างดาวิดกับโยนาธานที่มีพระยาเวห์ทรงเป็นพยาน แต่ตัวบทที่เราอ่านในพิธีกรรมวันนี้เป็นพันธสัญญาที่มีลักษณะเฉพาะ เพราะไม่ใช่เป็นพันธสัญญาที่กระทำระหว่างมนุษย์ด้วยกัน แต่เป็นพันธสัญญาที่กระทำกันระหว่างองค์พระผู้เป็นเจ้าฝ่ายหนึ่งกับประชาชนชาวอิสราเอลอีกฝ่ายหนึ่ง ผู้ที่ทำพันธสัญญามีฐานะไม่เท่าเทียมกัน ตัวบทนี้มีบทสอนและแสดงให้เห็นลักษณะขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระองค์ไม่ใช่บุคคลที่อยู่ห่างไกลเข้าถึงยาก แต่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ชิดมนุษย์ ทรงปรารถนาช่วยประชากรที่พระองค์ได้เลือกสรรให้รอดพ้น ทรงเป็นพระเป็นเจ้าที่ทรงริเริ่ม ทรงเลือกประชากรอิสราเอลก่อนด้วยความรัก เป็นพระองค์ที่ทรงประทานกฎบัญญัติที่เป็นแนวทางชัดเจนให้ชาวอิสราเอลเดิน กฎบัญญัตินี้เป็นปรีชาญาณต้นแบบสำหรับชนต่างชาติ ดังนั้นการน้อมรับพระพรและการตอบสนองต่อพระสุรเสียง ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเป็นการแสดงออกถึงความซื่อสัตย์ต่อพระองค์ ตามที่พระองค์ทรงขอจากชาวอิสราเอล ตัวบทพระวรสารของวันนี้ยังพูดถึงหลักเกณฑ์เพื่อเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ต่อจากวันก่อน หลักเกณฑ์ที่พระเยซูเจ้าทรงเรียกร้องว่า ต้องสูงกว่าของบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสี วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อศัตรู พระวาจาของพระองค์นั้นชัดเจนครับท่านผู้ฟังไม่ต้องแปล คือจงรักศัตรู จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน ท่านผู้ฟังครับ เกณฑ์ของพระเยซูเจ้าสูงมากครับ ยอมรับว่าปฏิบัติได้ยากมากทีเดียว ยิ่งพระองค์ทรงสั่งให้เราเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์ ดังที่พระบิดาเจ้าสวรรค์ทรงความดีอย่างสมบูรณ์ เราถามว่าใครจะทำได้ เราอาจถามว่าแล้ว เราจะมีหวังเข้าอาณาจักรสวรรค์หรือเปล่า ใช่ อาศัยกำลังของเรามนุษย์อย่างเดียว เราทำไม่ได้แน่นอน แต่ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ ตามที่ทูตสวรรค์กล่าวแก่แม่พระ ในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ด มนุษย์ทำไม่ได้แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำได้ ดังนั้นเราจะต้องทำอย่างไร คำตอบก็คือ ต้องให้องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเรา ด้วยการอ่าน รำพึง และยอมให้พระวาจาอยู่กับเรา แล้วพระองค์จะเป็นผู้ที่ช่วยเราอภัยแก่ผู้อื่นได้ ดังที่พระองค์ทรงภาวนาบนกางเขนว่า พระบิดาเจ้าข้า โปรดอภัยความผิดแก่เขาเถิด เพราะเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิด อาเมน